มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับทุกท่านยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนเอ็นดู เอ็นดูแต่ละคน <laughs> นะคือผมไปไล่ดูแล้วผมก็นะ เข้าท่าไว้ นะครับคอนเทนต์นะคอนเทนต์เวลาแบบพูดเชียร์ฝั่งลุงพลป้าแตนนะคือมันง่ายนะไม่ต้องทำอะไรยากเลยทุกคนมาดูวิธีการแล้วก็มาดูการพูดนะ โอ้ย เอ็นดูนะอันจริงเอ็นดูจริงอันนี้ก็ขึ้นหัวข้อนะเขาบอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรม นะครับหัวข้อนี่มันก็ มันยังไงยังไงอยู่นะเป็น FC ลุงพลป้าแตนนะฮะขึ้นหัวข้อนี้ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม คือผมไม่ได้ซ้ำเติมลุงพลนะ แต่ถ้าคนที่ติดตามคดีณตอนนี้นะคุณพี่ ถ้าคุณพี่บอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเนี่ยนะครับคุณเป็น FC ลุงพลป้าแตนใช่ไหมเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตน คุณเชียร์ลุงพลป้าแตน ในคนในคดีน้องชมพู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมคนที่เหมือนจะได้รับกรรมเนี่ยคือเป็นลุงพลนะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าลุงพลหรือซ้ำเติมนะแต่ความหมายว่าเหมือนเข้าใจคำว่าเหมือนไหม เหมือนจะได้รับกรรมเนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ตอนนี้ลุงพลอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกนะครับ เราจะบอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมนี่เราไปพูดถึงใคร ช่องไหน นะครับหรือฝ่ายโจทย์หรือฝ่ายโจทย์ร่วมหรือยังไงมันไม่มีนะครับ เพราะคนที่รับโทษตอนนี้คือลุงพลนะ ฉะนั้นผมว่าเปลี่ยนหัวข้อดีกว่าให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแบบนี้มันดีกว่านะ ทุกคนมาฟังดู นะครับมาดูแต่ละคนนะผมจะพาไล่ดูไปเรื่อยๆใครจะเป็นผู้โชคดีเข้ามาอยู่ในช่องผม <laughs> ผมก็ให้คำแนะนำให้คำชี้แนะนะ เจ้าของช่องที่แล้วก็มาคอมเมนต์แล้วขอบคุณที่รับชมว่าอย่างนั้นยินดียินดีครับผมก็จะไปไล่เอาทุกช่องมานะครับว่าใครอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตนบ้างนะช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงข้าว มากอยากแพงเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่อาจจะก็ดูหลายกล้องเลยนะ เนี่ยไลฟ์สดทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือเปล่าเลยนะคือมันมีกล้องนี้แล้วก็กล้องข้างหน้าอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห หรือว่าอันนี้กล้องนี้เอาไว้อ่านคอมเมนต์หรือยังไงผมไม่รู้แต่ว่ามันหลายกล้องมาก ให้ทุกคนได้ดูนะนี่เป็นไง ไลฟ์สไตล์ FC ลุงพลป้าแตน มาดูอันนี้เดี๋ยวมาดูหน้าปกเขาก่อนลืม นี่หน้าปกเขานะครับ นี่เอารูปลุงพลมาน่าจะไปทำบุญที่ไหนไม่รู้แล้วก็สาธุของป้าแตนนะครับผมดังคำอธิษฐาน EP 49 ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม กรรมนี่ก็เป็นตัว N ด้วยนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปใส่ตัว N ที่จริงกรรมเนี่ยมันก็ใส่คำว่าใส่กอไก่ได้นะครับมันไม่ติดเหลืองไม่ติดแดงอะไรหรอกนะครับแต่น่าจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่หรือยังไง <laughs> น่าจะไม่ใหม่นะ น่าจะไม่ใหม่นะคนติดตามก็เยอะอยู่นะ แฮชแท็กจำปาดงแฮชแท็กปู่ปาริจิตนะครับผม ไปต่อนะครับ มาที่คลิปเลย หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกอาจจะใจจะขาดนะทุกคนต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะครับผม อย่าใจขาดก่อนนะครับ คือคนนี้ก็พูดช้ามากเนิบๆเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่ด้วยนะครับฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบ ท่านใดอยากเห็นแนวทางในการทำช่องมาดูที่ช่องผมผมก็จะพาคนที่ก็ทำช่องแบบไหนแบบไหนที่แบบมีผู้ติดตามมีคนกดไลค์เยอะเนี่ยมาให้ดู นะครับ นี่นอกจากติดตามข่าว ลุงพลป้าแตนแล้วได้ความรู้ด้วยนะครับนอกจากจะรู้ว่า ลุงพลเนี่ยโดนศาลตัดสินยังไง นะครับในทางคดี มาดู ผมนี่แบบดูไปยิ้มไปหัวเราะไปนะครับ เป็นไง หันกล้องมันยังไม่ตรง มาแล้ว นี่
วันก็
ทำหน้าด้วยนะอย่างนี้
เอารูปหน้าปกป้าขึ้นเนาะก็ขออนุญาตป้าแหละทางนี้แหละก็ลุงด้วยเนาะ
ขออนุญาตป้าแตนเอาหน้าปก
ก็ตอนที่ไปทำบุญรูปตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ชอบรูปเนี้ยชอบรูปนี้ที่ป้าแบบว่า
ภาพรูปลุงพลป้าแตนขึ้นอะไรประมาณนี้
ยกมือพนมนะแล้วก็อธิษฐานเนี่ยชอบมากเลยก็เลยเขียนว่าดังคำอธิษฐานเนาะก็สม
เวลาเขาพูดเนี่ยเวลาเขาคิดนานมากเลยนะเนี่ยอย่างแค่ว่าป้าแตนยกมือขึ้นสาธุ มือเงินอยู่ในมือ ชอบมากเลยจ้าสาธุอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปแต่เขาคิดนานเขาพูดช้า
ดังคำอธิษฐานนั่นแหละนะคะก็เลยขึ้นหัวข้อว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมไม่มีในโลกใบนี้เนาะ เพราะว่าพวกเราก็คือทุกคนแหละที่เพื่อนพ้องน้องพี่ตอนนี้ไม่มีใคร เป็นเด็กหรอกนะก็คือผ่านอะไรมาหมดแล้วเนาะผ่านประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายก็คงได้รู้ได้เห็นแล้วว่า กรรมมีจริงความเชื่อว่าอย่างนั้นนะเชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่ความไม่รู้นะคนอื่นจะยังไงแต่เราอะเชื่อว่าอย่างนั้นว่ากรรมมีจริงจริงๆมีจริงนะจะได้รับ
ครับ
เร็วหรือช้าแค่นั้นเอง ได้รับแน่
เอาภาพปกลุงพลป้าแตนมาขึ้นแล้วมาบอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเนี่ย
ทำอะไร
มันรู้สึกว่ามันจะกระแทกไปทางฝั่งลุงพลป้าแตนมากกว่านะ อันนี้ในมุมมองนะผมไม่ได้ว่านะผมบอกอย่างนี้ว่าในมุมมองว่าเอารูปภาพมาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเนี่ยแต่สมมติเอารูปจอนนี่ไปขึ้นเนี่ยไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเราดูภาพปกแล้วเราก็จะเข้าใจจอนนี่น่าจะไม่ใหญ่เกินกรรมนะอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะก็ว่ากันไป
ไว้ได้รับแน่ๆนะได้รับแน่ๆแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเนาะก็เลยขึ้นหัวข้อประมาณนี้เนาะก็เลยเอารูปป้าขึ้นประมาณนั้นนะว่า ป้าก็อธิษฐานอะไรก็แล้วแต่ในใจป้านั่นแหละอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยบอกว่าสมดังคำ อธิษฐานแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้เนาะ
อะไรประมาณนี้จำหัวข้อตัวเองไม่ได้
มันรวนใช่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 คุณตีมันรวนเนาะก็เลยขึ้นก่อน6 โมงจึงหนึ่งเนาะโอเคก็ทักทายกันหมดแล้วพูดต่อ คุยนิดนึงเนาะคุยนิดนึงเพราะไม่มีใครให้ทักละ ก็เรื่องกรรมนั่นแหละความเชื่อว่าอย่างนั้นก็เลย
ครับ
ก็เลยขึ้นหัวข้อประมาณนั้นนะประมาณนั้นก็ ไม่รู้สิ
ก็ไม่รู้สิพูดไปวนมาก็เรื่องกรรมอ่ะนะกรรมอ่ะนะกรรมอ่ะนะ โอ้ย ทุกคนอย่าเหนื่อยนะเราดูเอาประสบการณ์แล้วกันเขาเรียกว่าเอาประสบการณ์เอาข้อคิดเอาความรู้นะฮะนี่คือความรู้นะครับผม
คือถ้าที่ติดตามสถานการณ์นู่นนี่นั่น ที่ทุ่งนาจำปาดงก็
ติดตามสถานการณ์โน่นนี่นั่น
ค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้
สบายใจขึ้นนะเมื่อก่อน
างที่จะสบายใจขึ้น อุ้ยลุงพลโดนไป26 ปีบอกสบายใจขึ้น <laughs> คิดได้ ก็ถือว่าเป็นพลังบวกแล้วกันนะคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะ
เมื่อก่อนอาจจะแอบกังวลนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะฟังจากป้าก็หลายๆสิ่ง
อาจจะแอบกังวลโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นทำไมไม่พูดเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็พูดไปเลยนะครับผม สบายใจแบบนี้นะป้าแตนมีทนายคนใหม่มาช่วยเหลือนี่เนี่ยพูดไปอย่างเงี้ยเราบอกว่าสบายใจ แต่โน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นแล้วบอกสบายใจโน่นนี่นั่นมันคืออะไรนะครับนี่งงมากเลยนะ
หลายอย่างก่อนก็ รู้สึก เบาใจขึ้นมาอย่างเช่นนะเรื่องนึงที่ป้าพูดนานแล้วล่ะ
เบาใจ อย่างเช่น
ขอบคุณค่ะคุณเอ้ยขอบคุณค่ะ
เรื่องที่ป้าพูดนานแล้วแหละทำไมไม่เอาสิ่งที่ป้าพูดปัจจุบันนี้มาพูด สบายใจแต่พูดนานแล้วล่ะแทนที่จะเอาสิ่งที่สบายใจเป็นปัจจุบันนะถึงจะบอกว่าสบายใจเห็นไหม ผมก็งงนะจริงนะนี่เหรอยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนโอ้โหนะครับ
เดี๋ยวนะพูดต่อที่บอกว่า อ๋อที่ป้าพูดไม่รู้วันไหนความจำไม่ได้ไม่รู้ไลฟ์สดน่าจะเป็นไลฟ์สดแหละที่ป้าบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยความชอบมากเลยอันเนี้ยที่บอกว่า ทุกครั้งนะทุกครั้งที่ป้า เจอ เรียกอะไรอ่ะ เจอปัญหา
ปัญหา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือปัญหาการที่จะใช้เงินนะปัญหานี้คือปัญหาการจะใช้เงินทุกคนฟังมาแล้ว รู้สึกว่า ตรงนี้ชอบมากก็คือเขาบอกว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ป้าเดือดร้อน
ทำไมพูดแต่เรื่องเงินวะ
คือเหมือนกับเงินมันไม่พออ่ะที่จะใช้จ่ายอะไรบางอย่างให้เป็นก้อนๆน่ะ มักจะมีอะไรที่แบบว่าทำให้ป้าน่ะ ได้รับอ่ะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้มันมาจากไหนอ่ะอย่างเช่นขายของได้เยอะอ่ะอย่างเช่น
มักที่จะมีคนโอนให้อย่างนี้เลย หรือเปล่า
ช่องที่ทำเนี่ย มันถึงเป้ามันได้เงินเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่ป้าพูดเนาะเป็นต้นเนาะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยป้าจะได้รับมาน่ะทุกครั้งก็บอลฟัง
อ๋อช่องที่ทำมันถึงเป้า สติกเกอร์
เนี่ยบอลพยายามที่จะโยงไปหัวข้อตัวเองเนาะนั่นแหละประมาณนี้นะที่ฟังมาเนาะ
คือพยายามพูดโยงไปหัวข้อตัวเองว่าอย่างนั้น โอ้ยข่อยละเมื่อยน้ำเจ้าอีดี
แล้วเกี่ยวกับเรื่องทุ่งนาจำปาดงแล้วก็ ฟังก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ว่าอะไรยังไงบ้างคืบหน้าอะไรยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวนะขออ่านนิดแป๊บนึง
จบพอดีครับทุกคน หายเหนื่อยแล้วทีนะ ก็เกาะติดสถานการณ์อะไรยังไงบ้างก็สบายใจอ่ะนะ นะ นี่คือ ฝีไม้ลายมือนะครับผมยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตน นะครับอ่ะช่องต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีใครมีช่องไหนที่รู้จักก็คอมเมนต์มาบอกเจนนี่นะที่เขาแบบว่าอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตนณปัจจุบันนี้นะที่ยังอยู่นะแล้วก็ยังทำคลิปทุกวันปกติหรือไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งชื่อช่องเข้ามาได้เราไม่ได้ไปด่าเขาไม่เสียหายครับไม่ได้ผิดกฎหมาย ช่องมันเป็นสาธารณะ เราเอามานำเสนอได้นะครับผมไม่มีฟ้องกันแน่นอนเพราะจอนนี่ไม่ได้ไปด่าใครนะครับเราก็เอามานำเสนอมุมมองของเขาว่าเนี่ยเขาเชียร์ฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นยังไงความรู้สึกยังไง นะครับ ก็สนุกดีครับผม <laughs> เนี่ยเข้าท่านะผมก็จะเรียนรู้จากเขาเลยแหละครับว่าพูดยังไงแล้วแบบคนจะติดตามเยอะคนจะกดไลค์เยอะคนจะคอมเมนต์เยอะคนจะให้กำลังใจเยอะหรือแม้กระทั่งคนจะส่งสติ๊กเกอร์ให้เยอะ นะครับนี่จอนนี่ก็เรียนรู้จากช่องเหล่านี้แหละครับณตอนนี้นะตอนนี้กำลังเรียนรู้นะครับผม นะ ประสบการณ์ผมอาจจะ10 ปี 11 ปีก็จริงครับแต่ว่าก็ยังไม่สู้ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนนะ เพราะว่าเขา engage ของเขาเยอะกว่าผมอีกนะครับผม ยอดของเขาดีกว่าผมนะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับ